สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอ Auto Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งรถอเนกประสงค์รถกระบะหรือแม้แต่รถหรูสุดพิเศษเราพร้อมนำเสนอข้อมูลเชิงลึกสเปคที่ครบถ้วนและฟีเจอร์ที่น่าสนใจในแต่ละรุ่น เพื่อช่วยให้ทุกคนสามารถตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์ได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Grand Venza ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ที่มีการออกแบบหรูหราทันสมัยผสมผสานความสปอร์ตและความอเนกประสงค์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้ได้รับการพัฒนาให้มีความล้ำสมัยมากขึ้นทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ เทคโนโลยี และระบบความปลอดภัย Toyota Grand Venza สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบ สาม มิติ ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมระบบปรับอัตโนมัติตามการเลี้ยวของพวงมาลัย ไฟส่องสว่างกลางวันดีไซน์เฉียบคม ฝากระโปรงหน้าและเส้นสายตัวถังออกแบบให้มีความลู่ลม ช่วยลดแรงต้านอากาศส่งผลให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และขับขี่ได้อย่างเงียบสงบ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมไปพร้อมกัน ในส่วนของห้องโดยสาร Toyota Grand Venza สองพันยี่สิบหก เน้นความหรูหราและความสะดวกสบายเป็นหลัก เบาะหนังคุณภาพสูงตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม มีระบบปรับอุณหภูมิและระบบนวดในเบาะคู่หน้า เบาะหลังสามารถปรับเอนได้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารในทุกตำแหน่ง ระบบปรับอากาศแบบแยกโซน สาม โซนควบคุมอุณหภูมิอย่างแม่นยำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบทำความร้อน หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบชาร์จไร้สายและลำโพง เจ บี แอล รอบคัน สิบสอง ตำแหน่ง ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Grand Venza สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ Hybrid Generation ใหม่ล่าสุดแบบ Dynamic Force Engine ขนาด สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที มีทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ไอ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนขณะขับขี่ในทุกสภาพพื้นผิว และยังประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม โดยมีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความปลอดภัยใน Toyota Grand Venza สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามได้ โดยมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบไฟสูงอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันและระบบช่วยจอดอัจฉริยะ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน MyToyota ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกล ควบคุมระบบปรับอากาศตรวจสอบสถานะของรถค้นหาตำแหน่งและแจ้งเตือนเมื่อต้องบำรุงรักษา เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง Toyota Grand Venza สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในเรื่องขององค์การขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวล โดยมีการปรับจูนช่วงล่างใหม่เพื่อให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น พร้อมด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันเพิ่มความเงียบภายในห้องโดยสารในขณะเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เช่น Normal Eco Sport และ อี วี Mode เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ในแต่ละสถานการณ์ ในด้านพื้นที่ใช้สอย Toyota Grand Venza สองพันยี่สิบหก มีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่สามารถพับเบาะหลังแบบแยกได้แบบ หกสิบ ต่อ สี่สิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว หรือขนของชิ้นใหญ่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย โดยรวมแล้ว Toyota Grand Venza สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ SUV ที่รวมเอาความหรูหราความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ดีเยี่ยมเข้าไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวระดับพรีเมียมที่ขับขี่ได้สนุก ประหยัดน้ำมัน และตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างครบถ้วน หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง SA Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณได้ชมกันก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ